โอ้โหไปแล้วครับปลาอะไรวะเนี่ย ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว อันนี้ โอ้โห ไซส์สวยครับไซส์สวย จับก่อนเดี๋ยวหลุดนี่ หางเหลืองครับดูไซส์ดูไซส์ หางเหลืองไซส์สวยๆเลยครับ โดนอะไรวะกดดีวะ ตัวอะไรวะ เอ้ยนั่นไงนั่นไงผมบอกแล้วที่เหมือนมันดึงอยู่ ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับเบียร์ปลาเล็ก วันนี้เรา จะเช่นเคยนะครับเราจะมาตีอจิกันหลายคนถามว่าผมใช้หนอนแบบไหนนะครับ นี่นะครับจะเป็นหนอน ที่ผมใช้นะครับเป็นตัวใสๆออกชมพูชมพูนะครับเกล็ดสีแดง ผมเคยใช้สีอื่นแล้วไม่ค่อย work นะครับตัวนี้คือแจ๋วสุด เนี่ย เห็นกันนะโอเคครับนะเรามาตีให้ดูกันเลยดีกว่า ไม่ต้องตีไกลนะครับ ตีเบาๆแล้วก็ ค่อยๆลากกลับมา เกิดเบรกมันหวานหน่อยนะครับ ช่วง น้ำขึ้นเช้าๆนี่น่าจะกัดดีอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาเล็กเข้าหรือเปล่านะ ก็กอเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกอเร็วมาก กอเรื่อยๆ ไม่รู้วันนี้จะโดนตัวหรือเปล่า กัดอยู่ใกล้ๆเองครับ กัดอยู่หน้าหินเลย แล้วก็ตีใกล้ๆแค่นี้พอ เราค่อยๆลาก พันอะไรวะเนี่ย ไปครับมาดูกันต่อเลยนะครับ ไม่รู้ว่าฝูงไปไหนนะครับวันนี้ไม่เห็นฝูงขึ้นน้ำเลย ตีถ้าเห็นฝูงตีใส่ฝูงตีเลยไปหน่อยก็ลากกลับเข้ากัดเลยนะครับ มีกัดครับมีกัดครับ แต่ไม่อยู่ นั่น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  เอา ตามมากัดจนได้ ตามมากัดจนได้ได้ตัวแล้วครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกปลาอะไรนะ นี่ ได้ตัวแล้วนะครับ อ้าวหลุดทั้งนั้น มัวแต่ถ่ายโอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่ วันนี้ถือว่าน้อยนะครับปลาเล็กในปกติจะมา ออกันอยู่ตาม หัวตรงนี้ เอานะกัดมากัดแต่มัน กระตุกแม่งเลยเอา ดูดิอยู่ไหมอยู่นะครับได้ตัวนะครับดอกนี้ ปลาอะไรไม่รู้กัดเบามากเลย มาแล้วครับ แข้งไก่เรานี่เองแข้งไก่เรา เต็มปาก เก็บครับ โอเคตีกันต่อเลย แสดงว่ามีฝูงตรงนั้นเราต้องตีตรงนั้นครับหมานๆครับวันนี้ หมาน อ๋ออยู่ ครับอยู่ครับ แสดงว่าอยู่ทางนู้นนะครับผม อันนี้ ทำไมตัวนี้สู้จังเลย ตัวใหญ่หรือไง อีกขานกกระยางอีกแล้ว ขานกกระยางนะครับ ทอดกรอบนะครับทอดกรอบ อย่าไปจับนะครับ จับก็พยายามหลังมันถ้าหลังมันทิ่มเอานี่เจ็บมากเลย ขานกกระยางนี่มันกัดแรงมันดีนะครับกัดลากเลย เดี๋ยว ได้ทอดพอได้ทอดวันนี้พอได้ทอด ถ้าปั่นเร็วนี่ขานกกระยางซัดแน่นอน เดี๋ยววันนี้ก็ห่างตัวนะครับ ปกติตีกัดดีกว่านี้เยอะเลยอ่ะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ไม่รู้อะไรครับโดนแล้วครับ โอ้โหขานกกระยางอีกแล้ว เจ้าเก่า ขานกกระยางครับ นกกระยางครับผม เก็บไว้ทอด โอ้โหไปแล้วครับปลาอะไรวะเนี่ย ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว อันนี้ โอ้โห ไซส์สวยครับไซส์สวย จับก่อนเดี๋ยวหลุดนี่ หางเหลืองครับดูไซส์ดูไซส์ หางเหลืองไซส์สวยๆเลยครับ เก็บสิอย่างนี้ กัดริมๆนี่เอง น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับ โดนอะไรวะกดดีวะ ตัวอะไรวะ อ้าวโหยแบบเดิมครับ จุ๊บจับก่อนนะหลุดจับก่อนนะหลุด นี่ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ ผมว่าน่าจะเป็นหางเหลืองประมาณหางเหลืองนี่แหละ ช่วงละ นะครับเห็นไหมครับ เนื้อแน่นๆนะครับไซส์นี้ โอเค ที่มันกัดอยู่ใกล้ๆนะเราตีใกล้ๆพอ ที่เหมือนเมียดึงๆหน่อยเอ้ยนั่นไงนั่นไงผมบอกแล้วที่เหมือนมันดึงอยู่ ไปแล้ว โอ้โห ไซส์เดิมครับ นี่ครับผม เต็มปาก เต็มปากเต็มคำ ไซส์นี้ได้อยู่นะ เก็บก่อน โอเคนะครับนานาตอนนี้ก็สายแล้วผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ดูผลงานเราวันนี้ ได้ไม่เยอะครับก็พอทอดนะครับเช้านี้ ปลาอะไรไม่รู้ โอเคครับยังไงก็ฝากนานาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันหลังผมจะมาตกให้ดูกันใหม่นะครับวันนี้ น้ำมันลงเยอะมากเลยมันไม่ค่อยเอานะ ถ้าเป็นน้ำขึ้นสูงๆหน่อยมันเข้าฝั่งดีนะครับ ยังไงก็ฝากนาด้วยนะครับผมขอบคุณครับ